สวัสดีครับท่านผู้ชมบ้านเมืองออนไลน์นะครับและตอนนี้นัทก็พาท่านผู้ชมมาอยู่ที่บูธแรกของงาน Bangkok International Motor Show สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับนั่นคือบูธ มิตซูบิชิ นั่นเองนะฮะ ในบูธ มิตซูบิชิ เนี่ยมีรถที่เขานำเสนออยู่ก็คือทางขวามือนี้เลยครับผมรถ Pajero Sport แต่สิ่งที่พิเศษจริงๆเนี่ยไม่ใช่ภายในตัวรถนะฮะไม่ใช่เครื่องยนต์นะครับแต่เป็นสี ครับผมเขาบอกเลยว่าสีตัวนี้เนี่ยเป็นสีพิเศษ ที่จัดทำขึ้นเนี่ยในโอกาสพิเศษเลยในครบรอบ หกสิบ ปี Mitsubishi Motors Thailand นะฮะ ดังนั้นเดี๋ยวน่าจะพาท่านผู้ชมมาดูความสวยงามของรถสีนี้กันเลยนะครับตามนั้นมาเลยฮะ นี่ครับก็จะเห็นได้เลยว่ารถเนี่ยก็จะเป็นสีแดงทั้งคันเลย ครับผมและด้านหลังของตัวรถเนี่ยก็จะมีสติ๊กเกอร์ที่เขาติดไว้เป็นครบรอบ หกสิบ ปี Anniversary Mitsubishi Motors in Thailand นะครับผม ตามที่เห็นเลยนะฮะ ซึ่งถือว่าเป็นสีที่พิเศษมากสำหรับ Mitsubishi นะครับและนอกจากนั้นเนี่ยนักก็จะพาท่านผู้ชมมาดูตัวอย่างภายในกันแบบคร่าวๆเชิญท่านผู้ชมดูเลยครับ ครับผมซึ่งจากการสังเกตเนี่ยจะเห็นได้ว่าภายในเนี่ยเน้นการตกแต่งเป็นสีดำถูกไหมฮะซึ่งเวลาตัดกับภายนอกที่เป็นสีแดงแล้วเนี่ยบอกได้เลยครับว่าสวยมากๆเน้นความเป็นสปอร์ตมากๆนะฮะผม ครับผมและ ยิ่งไปกว่านั้นนะฮะ ในโอกาสครบรอบ หกสิบ ปีของ Mitsubishi ท่านผู้ชมท่านใดนะครับที่ทำการจองรถหรือซื้อรถ Mitsubishi ในงานนี้นะฮะท่านก็จะได้เป็นส่วนหนึ่งในการ ทำบุญไปในตัวนะฮะคือในการซื้อรถหนึ่งคันเนี่ยท่านก็จะทำบุญ ห้าพัน บาทนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ท่านมาซื้อ Mitsubishi เนี่ยท่านก็จะได้ทั้งรถที่มีคุณภาพที่ดีและท่านก็จะได้บุญไปด้วยนะฮะนับว่าเป็น two in one เลยห้ามพลาดนะครับผมสำหรับสาวก Mitsubishi นี่ครับผมสีแดงแรงฤทธิ์สำหรับงานนี้โอเคครับผมส่วน ด้านหลังเนี่ยนอกเหนือจากนี้เนี่ย ก็จะมีความสำคัญอีกอย่างหนึ่งนะฮะคือ จะมีรถกระบะ น่าจะโชว์ให้ท่านผู้ชมเห็นนะฮะ ครับผมอ่าตอนนี้เนี่ยก็เป็นบรรยากาศการเปิดตัวของ รถ Mitsubishi กันเลยนะครับผมเดี๋ยวจะพามาดูบรรยากาศการเปิดตัวจริงๆเลย ครับผมแล้วก็ตะกี้เนี่ยที่เพิ่งเปิดตัวกันไปนะก็จะเป็นมิสเตอร์โอบายูชินะครับเป็น Minister Economy Section Embassy of Japan นะครับ ครับผมและ นี่ครับรถกระบะที่นัด เล่าให้ท่านผู้ชมฟังก่อนหน้านี้นะฮะโดยรถกระบะคันนี้เนี่ยจะมีความเป็นสปอร์ตก็คือรถกระบะ Triton Limited Edition นะฮะโดยท่านผู้ชมเนี่ยสามารถสังเกตได้ว่าลายของรถกระบะด้านหลังนะครับ จะมีลายเป็นแนว street art นะครับซึ่งเขามีการ collaborate collaboration นะครับกับทางศิลปิน street art ที่มีชื่อเสียงของประเทศไทยนะฮะดังนั้นเนี่ยทำให้ท่านผู้ชมท่านใดที่สนใจสำหรับสายรถกระบะ และก็เป็นท่านที่รักในแบรนด์ของ Mitsubishi เนี่ยห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับผมสำหรับรถคันนี้นะฮะ ครับผมและนี่ก็จะเป็นสิ่งที่ทาง Mitsubishi เนี่ยได้นำเสนอในงาน มอเตอร์โชว์ สองพันยี่สิบเอ็ด ในครั้งนี้นะครับผมส่วนแบรนด์ถัดไปที่น่าจะพาท่านผู้ชมไปดูนั้น จะเป็นแบรนด์อะไรติดตามนั้นมาเลยครับผม